ถ้าหากพูดถึงคดีสุดสะเทือนขวัญแล้ว เป็นอีกหนึ่งคดี ที่คนไทยทั้งประเทศไม่มีวันลืม นั่นก็คือคดีของไอซ์หีบเหล็ก ฆาตกรรมอำพรางหญิงสาวหลายราย โดยเรื่องราวดังกล่าว ถูกเปิดเผยขึ้นมาเมื่อเดือนมกราคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อตำรวจสามารถจับกุมนายเฉลิมชน งะบัว อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งมียาเสพติดในตัว และจากการสอบสวนและขยายผลของนายเฉลิมพล โดยระบุว่าเป็นลูกจ้างของนายอภิชัย หรือไอซ์ อายุ สี่สิบ ปี ลูกชายเศรษฐีตระกูลเก่าแก่รายหนึ่ง บ้านอยู่ท้ายซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด ย่านบางแค กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเสพยาด้วยกันเป็นประจำ พร้อมกับสารภาพว่า เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เคยช่วยนายอภิชัยฝังศพสาวหน้าตาดีรายหนึ่ง ที่มีชื่อเล่นว่ากุ๊กกิ๊ก เอาไว้ในห้องใต้ดินรกร้าง ในบ้านหลังหนึ่ง โดยหญิงสาวรายดังกล่าว เป็นคู่ขาของนายอภิชัย ต่อมาช่วงสายของวันที่ เก้า มกราคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ ยี่สิบหก นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านของนายอภิชัย ตามคำให้การของนายเฉลิมชน หลังการตรวจสอบพบว่า พบอาวุธปืนอยู่ในสภาพขัดลำกล้อง และเครื่องกระสุนปืนเต็มแมกกาซีน โดยตำรวจคาดว่า นายอภิชัยพยายามต่อสู้ขัดขืน แต่ปืนขัดลำกล้อง และจากการตรวจสอบค้นภายในห้องพัก พบยาไอซ์ถูกบรรจุอยู่ในถุงซิปล็อก พร้อมอุปกรณ์เสพหนึ่งชุด และนอกจากนี้ ยังพบว่ามีการติดกล้องวงจรปิดภายในบ้าน เพื่อไว้ใช้สำรวจการเคลื่อนไหวของคนรอบบ้าน แต่ที่น่าสนใจคือ พบหีบเหล็กใบใหญ่ พร้อมกับกุญแจล็อกอย่างแน่นหนา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำไปตรวจสอบ เพื่อหาความเชื่อมโยงกับการฆาตกรรมที่นายเฉลิมชนกล่าวอ้าง และในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงตรวจสอบโดยบริเวณหน้าบ้านของนายอภิชัย จนไปพบกับถุงดำ ซึ่งบรรจุอวัยวะชิ้นส่วนคล้ายมนุษย์ ถูกฝังอยู่ใต้ดิน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเค้นถามนายอภิชัย จนยอมให้การวกไปวนมา พร้อมกับบอกตำรวจว่า น่าจะเป็นศพของนางสาวกุ๊กกิ๊ก ซึ่งเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเมื่อประมาณเดือนตุลาคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และยังยืนยันอีกว่า ไม่เกี่ยวข้องกับการตายของนางสาวกุ๊กกิ๊กเลยแม้แต่น้อย แต่หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเค้นสอบอย่างหนัก นายอภิชัยรับสารภาพว่า เป็นคนลงมือฆ่านางสาวกุ๊กกิ๊ก พร้อมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า พานางสาวกุ๊กกิ๊กมานอนค้างที่บ้านพัก ก่อนเสพยาเสพติดแล้วมีเพศสัมพันธ์กัน จึงสั่งให้นางสาวกุ๊กกิ๊กลงไปนอนในหีบเหล็ก จากนั้น ตนเลยใส่กุญแจล็อกไว้ เพราะกลัวว่านางสาวกุ๊กกิ๊กจะหลบหนี และเมื่อเปิดหีบดู ก็พบว่านางสาวกุ๊กกิ๊กขาดอากาศหายใจ และเสียชีวิตในหีบเหล็กแล้ว จึงเรียกนายเฉลิมชนมาช่วยขุดหลุมฝังศพ หลังจากที่นายอภิชัยยอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของนายอภิชัย จึงพบว่านายอภิชัย เกิดในตระกูลเศรษฐีเก่าย่านบางแค โดยครอบครัวเป็นเจ้าของตลาดชื่อดังอยู่ย่านบางแค ซึ่งปัจจุบันปิดตัวไปแล้ว สืบเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นายเฉลิมชัย ผู้เป็นพ่อของนายอภิชัย ถูกตำรวจจับกุมในข้อหาฆ่าหันศพ เด็กหญิงนวลปางบุญนาค ซึ่งเป็นลูกจ้าง เพียงเพราะโกรธแค้น ที่เด็กหญิงนวลปางเคาะกระจกตู้ปลาที่เลี้ยงไว้ ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลอาญาธนบุรีอ่านคำพิพากษา คดีหมายเลขดำ ออ่าง ห้าแปดหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่อัยการสำนักงานคดี เป็นโจทยื่นฟ้องนายอภิชัย ซึ่งตกเป็นจำเลยในฐานะความผิดเกี่ยวกับเพศ ความผิดต่อเสรีภาพ ความผิดต่อพรบปืน และจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง ให้จำคุกจำเลยเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน โดยให้นับโทษจากจำเลยคดียาเสพติดหมายเลขดำ อย่างไรก็ตาม นายอภิชัยยังมีคดีความที่อยู่ในการพิจารณาของศาลอีกสองสำนวน ซึ่งความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และความผิดเกี่ยวกับศพ โดยศาลอาญาธนบุรีกำหนดนัดฟังคำพิพากษาทั้งสองสำนวน ช่วงเดือนมกราคมนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ